ในห้วงสุดท้ายของชีวิต เมื่อลมหายใจรวยริน คุณคิดว่าสิ่งใดสำคัญที่สุด ไม่ใช่ทรัพย์สิน ไม่ใช่ชื่อเสียง แต่มันคือบุญเดียวที่พระพุทธเจ้าทรงเผยไว้ เพื่อให้คุณหลุดพ้นจากทุกข์ได้ในชาตินี้ บุญที่ว่านี้คืออะไรกันแน่คะ แล้วทำไม ทำไมมันถึงสำคัญขนาดที่ว่า หากพลาดไปแล้ว อาจจะไม่มีโอกาสแก้ตัวอีกเลย วิดีโอนี้มีคำตอบที่อาจจะเปลี่ยนมุมมองต่อการใช้ชีวิต และเป้าหมายสูงสุดของคุณไปตลอดกาลค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องธรรมะปัญญา คลังความรู้พุทธ พื้นที่ที่เราจะมาไขความลับแห่งธรรมะด้วยปัญญาเพื่อการตื่นรู้ในชีวิตประจำวันค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่สำคัญที่สุดเรื่องหนึ่งในชีวิตของพวกเราทุกคนเลยก็ว่าได้ นั่นก็คือเรื่องของบุญ แต่ไม่ใช่บุญในแบบที่เราคุ้นเคยกันนะคะ แต่มันคือบุญเดียวที่พระพุทธเจ้าตรัสว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งยวด โดยเฉพาะในวาระสุดท้ายของชีวิต เป็นบุญที่จะตัดสินได้เลยว่าเราจะยังคงต้องเวียนว่ายตายเกิดต่อไป หรือจะสามารถไปสู่นิพพานได้ภายในภพชาตินี้ ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามาลองปูพื้นฐานความเข้าใจเรื่องบุญกุศลที่คนส่วนใหญ่คุ้นเคยกันก่อนดีกว่าค่ะ เมื่อพูดถึงคำว่าทำบุญ ภาพแรกที่ปรากฏขึ้นในใจของหลายๆท่านคืออะไรคะ บางท่านอาจจะนึกถึงการตักบาตรในตอนเช้า การถวายสังฆทาน การบริจาคเงิน สร้างโบสถ์ สร้างวิหาร สร้างโรงพยาบาล หรือการช่วยเหลือผู้ที่ยากไร้ใช่ไหมคะ บางท่านอาจจะนึกไปถึงการสวดมนต์ การนั่งสมาธิ การรักษาศีล ซึ่งทั้งหมดที่กล่าวมานี้ล้วนเป็นสิ่งที่ดีงาม เป็นกุศลกรรมที่น่าอนุโมทนาทั้งสิ้นค่ะ การกระทำเหล่านี้เปรียบเสมือนการสะสมเสบียงบุญเอาไว้ในบัญชีของเรา เป็นการสร้างเหตุปัจจัยที่ดีที่จะส่งผลให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้น มีความสุขความเจริญ ทั้งในภพนี้และภพหน้า แต่เคยสงสัยไหมคะ ว่าบุญเหล่านั้นจะตามเราไปได้จริงหรือ ในวินาทีสุดท้ายที่สติสัมปชัญญะกำลังจะดับลง อะไรคือสิ่งที่จะตัดสินชะตากรรมของเราจริงๆ พระพุทธองค์ทรงให้ความสำคัญอย่างยิ่งกับสภาวะของจิตในวาระสุดท้าย หรือที่เรียกว่าจิตสุดท้ายก่อนตายค่ะ พระองค์ตรัสว่าจิตสุดท้ายนี่แหละค่ะ คือกุญแจที่สำคัญที่สุดที่จะไขประตูไปสู่ภพภูมิต่อไป พูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือ สภาพจิตของเราในขณะนั้นจะเป็นตัวกำหนดทิศทางทั้งหมดเลยค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ เหมือนจรวดที่กำลังจะถูกปล่อยขึ้นสู่ท้องฟ้า แรงขับเคลื่อนสุดท้ายก่อนที่เชื้อเพลิงจะหมดลง คือแรงที่จะส่งให้จรวดพุ่งทะยานไปในทิศทางนั้นๆ และไปได้ไกลแค่ไหน จิตสุดท้ายของเราก็ทำงานในลักษณะเดียวกันเลยค่ะ ถ้าในขณะนั้นจิตของเราเศร้าหมอง หม่นไหม้ เต็มไปด้วยความโกรธ ความกลัว ความวิตกกังวล หรือความห่วงหาอาลัยในทรัพย์สมบัติและบุคคลอันเป็นที่รัก จิตที่เศร้าหมองนั้นก็จะดึงเราลงไปสู่ภพภูมิที่ไม่ดี หรือที่เรียกว่าทุกขติภูมิ เช่น นรก เปรต อสุรกาย หรือสัตว์เดรัจฉานได้ ในทางกลับกัน ถ้าในขณะนั้นจิตของเราผ่องใส เป็นกุศล ระลึกถึงบุญกุศลที่เคยทำมา มีความสงบ มีสติรู้ตัวอยู่ จิตที่ผ่องใสนั้นก็จะนำพาเราไปสู่ภพภูมิที่ดี หรือที่เรียกว่าสุคติภูมิ เช่น การได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ที่มีพร้อม หรือการไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมการฝึกมรณสติ หรือการระลึกถึงความตายอยู่เป็นนิจ จึงเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งในทางพระพุทธศาสนาค่ะ การฝึกมรณสติไม่ใช่การมานั่งคิดให้ตัวเองเศร้าหรือหดหู่นะคะ แต่มันคือการฝึกเพื่อเตรียมความพร้อมค่ะ เหมือนนักกีฬาที่ต้องฝึกซ้อมทุกวันเพื่อเตรียมตัวลงแข่งขันในวันจริง ชีวิตของเราก็เช่นกันค่ะ เราไม่รู้เลยว่าวันสุดท้ายของเราจะมาถึงเมื่อไหร่ การเตรียมจิตให้พร้อมอยู่เสมอ จึงเป็นเรื่องที่ไม่สามารถประมาทได้เลย หลายคนอาจจะถามว่า แล้วบุญที่เราทำมาทั้งชีวิตล่ะ ไม่มีความหมายเลยเหรอ ถ้าจิตสุดท้ายเกิดเศร้าหมองขึ้นมา บุญทั้งหมดก็สูญเปล่าอย่างนั้นหรือ คำตอบคือ บุญที่เราทำมาทั้งชีวิตนั้นไม่สูญเปล่าไปไหนหรอกค่ะ บุญเหล่านั้นยังคงอยู่ และเป็นเหมือนทุนสำรองชั้นดี แต่ในภาวะคับขันของจิตในวาระสุดท้ายนั้น อารมณ์ที่รุนแรงและฉับพลันมักจะมีกำลังมากกว่าค่ะ เหมือนกับคนที่มีเงินฝากในธนาคารเป็นล้าน แต่ในวินาทีฉุกเฉินที่ถูกโจรปล้น กลับตกใจกลัวจนทำอะไรไม่ถูก ไม่สามารถนำเงินนั้นมาใช้ป้องกันตัวได้ทันท่วงที ดังนั้นการสั่งสมบุญด้วยการให้ทาน รักษาศีลก็ยังเป็นสิ่งที่ควรทำ แต่สิ่งที่สำคัญยิ่งกว่านั้น และเป็นหัวใจของเรื่องราวในวันนี้ ก็คือการฝึกฝนจิตใจให้มีกำลัง ให้มีสติ ให้สงบ และให้พร้อมที่จะเผชิญกับความจริงในวาระสุดท้าย นั่นแหละค่ะ คือการเตรียมตัวที่ดีที่สุด แล้วถ้าจิตสุดท้ายมันสำคัญขนาดนี้ บุญเดียวที่เราพูดถึงที่จะช่วยประคับประคองจิตของเราในตอนนั้น มันคืออะไรกันแน่คะ มันคือการทำบุญด้วยอะไร ต้องใช้เงินมหาศาลไหม หรือต้องไปทำพิธีกรรมที่ไหนเป็นพิเศษหรือเปล่า คำตอบอาจจะทำให้หลายคนประหลาดใจค่ะ เพราะบุญที่ว่านี้ไม่ใช่การทำเพิ่ม แต่คือการละทิ้ง ถูกต้องแล้วค่ะ คุณฟังไม่ผิด บุญอันสูงสุดที่พระพุทธเจ้าทรงชี้แนะ ที่จะนำพาเราไปสู่ความหลุดพ้นได้แม้ในภพชาตินี้ คือบุญที่เกิดจากการปล่อยวาง จากการไม่ยึดมั่นถือมั่นในทุกสิ่งทุกอย่างนั่นเองค่ะ หลายคนพอได้ยินแบบนี้อาจจะรู้สึกว่ามันย้อนแย้งจังเลย ที่ผ่านมาเราถูกสอนให้ทำให้สร้างให้สะสมบุญบารมี แต่ทำไมคำสอนนี้ถึงบอกให้ละให้ทิ้งล่ะ เราต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะคะว่า เป้าหมายของการทำบุญโดยทั่วไปนั้น คือการมุ่งหวังผลของบุญ เพื่อให้ได้ไปเกิดในภพภูมิที่ดี มีความสุขสบาย ซึ่งก็ยังคงวนเวียนอยู่ในสังสารวัฏหรือวงจรแห่งการเกิดแก่เจ็บตายไม่สิ้นสุด แต่เป้าหมายสูงสุดที่พระพุทธเจ้าทรงชี้ทางไว้ คือการออกจากสังสารวัฏนี้โดยสิ้นเชิง หรือที่เรียกว่า นิพพาน ซึ่งเป็นสภาวะที่สิ้นสุดแห่งทุกข์ทั้งปวง การจะไปถึงจุดนั้นได้ เราไม่สามารถใช้เสบียงแบบเดิมๆได้อีกต่อไปค่ะ เพราะทุกสิ่งที่เรายึดมั่นถือมั่นเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นบุญหรือบาป สุขหรือทุกข์ ดีหรือชั่ว ทั้งหมดล้วนเป็นภาระที่ถ่วงรั้งจิตของเราเอาไว้ ไม่ให้เป็นอิสระได้อย่างแท้จริง หลักการสำคัญที่พระพุทธองค์ทรงสอนเพื่อการปล่อยวางนี้มีหัวใจหลักๆอยู่สองประการที่สัมพันธ์กันอย่างยิ่งค่ะ นั่นก็คือการไม่ยึดมั่น ไม่ปรุงแต่ง และการพิจารณาอสุภะ เรามาดูกันทีละอย่างนะคะ อย่างแรก การไม่ยึดมั่น ไม่ปรุงแต่ง หมายถึงอะไร พูดให้เข้าใจง่ายๆ ก็คือการฝึกมองทุกสิ่งทุกอย่างตามความเป็นจริงของมัน โดยไม่เอาใจของเราเข้าไปเกาะเกี่ยว หรือสร้างเรื่องราวต่อเติมขึ้นมาค่ะ ในชีวิตประจำวันของเรา จิตของเราทำงานอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ มันคิด มันนึก มันปรุงแต่งสารพัดเรื่องราวขึ้นมา ฉันเป็นคนแบบนั้น เขาเป็นคนแบบนี้ ฉันชอบสิ่งนี้ ฉันเกลียดสิ่งนั้น นี่คือร่างกายของฉัน นี่คือครอบครัวของฉัน นี่คือความสำเร็จของฉัน นี่คือความล้มเหลวของฉัน ความคิดและความยึดมั่นนี้แหละค่ะ คือโซ่ตรวนที่มองไม่เห็น มันผูกมัดเราไว้กับโลกใบนี้อย่างเหนียวแน่น พอถึงเวลาที่ต้องจากไปจริงๆ จิตมันก็เลยสลัดไม่หลุด มันยังห่วง ยังอาลัย ยังยึดติดอยู่กับสิ่งต่างๆ ที่มันเคยนิยามว่า ตัวกูของกู ความทุกข์ทรมานในวาระสุดท้าย ส่วนใหญ่ก็เกิดจากความยึดมั่นนี้เอง การฝึกไม่ยึดมั่น ไม่ปรุงแต่ง ก็คือการหัดเป็นเพียงผู้รู้ผู้ดูค่ะ เมื่อมีความคิดเกิดขึ้น ก็แค่รู้ว่ามีความคิดเกิดขึ้น แต่ไม่กระโจนเข้าไปเล่นกับมัน เมื่อมีอารมณ์เกิดขึ้น ก็แค่รู้ว่ามีอารมณ์เกิดขึ้น แล้วก็ปล่อยให้มันผ่านไป เหมือนเรานั่งอยู่ริมแม่น้ำแล้วมองดูใบไม้ที่ลอยผ่านไป เราไม่กระโดดลงไปในน้ำเพื่อจะคว้าใบไม้นั้นไว้ เราแค่เฝ้าดูมันลอยมา แล้วก็ลอยจากไป เท่านั้นเองค่ะ จิตที่ถูกฝึกให้เป็นผู้ดูอยู่บ่อยๆ จะเริ่มเห็นความจริงว่าทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไปเป็นธรรมดา ไม่มีอะไรที่เที่ยงแท้ ไม่มีอะไรที่เป็นของเราอย่างแท้จริงเลยแม้แต่อย่างเดียว เมื่อจิตเห็นความจริงเช่นนี้บ่อยเข้า ความยึดมั่นถือมั่น มันก็จะค่อยๆ คลายตัวลงไปเองโดยอัตโนมัติค่ะ จิตจะเริ่มเบา เริ่มว่าง และเริ่มเป็นอิสระมากขึ้น ทีนี้มาถึงเครื่องมือชิ้นที่สอง ซึ่งทรงพลังมากๆ ในการทลายความยึดมั่นที่แข็งแกร่งที่สุดของมนุษย์เรา นั่นก็คือการพิจารณาอสุภะค่ะ อสุภะแปลว่า ความไม่งาม หรือความไม่น่ายินดี สิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เราพิจารณา ก็คือร่างกายของเรานี่เองค่ะ ต้องขอย้ำตรงนี้ก่อนนะคะว่า การพิจารณาอสุภะไม่ใช่การดูถูกร่างกาย หรือการเกลียดชังตัวเองนะคะ แต่มันคือการมองร่างกายด้วยสายตาแห่งความเป็นจริง เพื่อทำลายความหลงผิดที่ว่า ร่างกายนี้เป็นสิ่งที่สวยงาม น่ารักใคร่ น่าทนุถนอม และเป็นของเราอย่างแท้จริงเลยค่ะ
เพราะอะไรคะ เพราะความยึดมั่นในร่างกายนี้แหละค่ะ คือความยึดติดที่ฝังรากลึกที่สุดในจิตใจของปุถุชนเรา เราอาบน้ำให้มันทุกวัน เราหาอาหารดีๆให้มันกิน เราหาเสื้อผ้าสวยๆให้มันใส่ เราตกแต่งประทินโฉมมันสารพัด เรากลัวมันจะแก่ กลัวมันจะเจ็บ กลัวมันจะตาย เราทำทุกอย่างเพื่อปรนเปรอรับใช้ร่างกายนี้ จนเราหลงลืมไปว่า แท้จริงแล้วมันเป็นเพียงแค่ที่อยู่อาศัยชั่วคราวเท่านั้น การพิจารณาอสุภะคือการฝึกมองให้ทะลุเปลือกนอกที่สวยงามเข้าไปค่ะ มองให้เห็นว่าภายในร่างกายที่เราหวงแหนนักหนานี้ มันประกอบด้วยอะไรบ้าง มีหนังห่อหุ้มอยู่ ภายในก็มีเลือด มีน้ำหนอง มีเนื้อ มีเอ็น มีกระดูก มีของเสีย มีสิ่งปฏิกูลต่างๆมากมาย มันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา มันต้องแก่ลง มันต้องเจ็บป่วย และสุดท้ายมันก็ต้องแตกสลายเน่าเปื่อยไปตามกาลเวลา ไม่มีใครหนีพ้นความจริงข้อนี้ไปได้ เมื่อเราฝึกพิจารณาความจริงของร่างกายแบบนี้อยู่บ่อยๆ จิตมันจะค่อยๆคคลายความหลงไหล คลายความยึดมั่นในกายนี้ลงไปได้ค่ะ มันจะเริ่มเห็นว่า โอ้ ร่างกายนี้มันไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเราจริงๆ มันเป็นเพียงแค่ธาตุสี่ ดินน้ำลมไฟ ที่มาประชุมรวมกันชั่วคราวเท่านั้นเอง เมื่อถึงเวลามันก็ต้องคืนสู่สภาพเดิม พอจิตคลายความยึดมั่นในกายได้ ความกลัวตายมันก็จะลดลงไปอย่างมหาศาลเลยค่ะ เพราะจิตมันรู้แล้วว่า สิ่งที่กำลังจะแตกสลายไปนั้น ไม่ใช่ตัวเราที่แท้จริง แต่เป็นเพียงบ้านที่เราเคยอาศัยอยู่เท่านั้น เมื่อนำหลักการทั้งสองอย่างนี้มารวมกัน คือการไม่ยึดมั่นปรุงแต่งในความคิดและอารมณ์ และการพิจารณาอสุภะเพื่อคลายความยึดมั่นในร่างกาย นี่แหละค่ะ คือการสร้างบุญเดียวที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เป็นบุญที่เกิดจากปัญญาที่เห็นแจ้งตามความเป็นจริง บุญชนิดนี้ไม่ใช่การสะสมอะไรภายนอกเลย แต่มันคือการขัดเกลาและปลดปล่อยจิตใจจากภายใน เมื่อจิตถูกฝึกให้ปล่อยวางจนชำนาญแล้ว ในวาระสุดท้ายของชีวิต แม้ร่างกายจะเจ็บปวดทุกข์ทรมานเพียงใด แต่จิตก็จะสามารถตั้งมั่น สงบ และเป็นอิสระอยู่ได้ มันจะไม่ดิ้นรน ไม่โหยหา ไม่เศร้าหมอง และในวินาทีสุดท้ายนั้นเอง จิตที่อิสระอย่างสมบูรณ์จากเครื่องร้อยรัดทั้งปวง ก็จะสามารถพุ่งทะยานออกจากวงจรแห่งทุกข์ ไปสู่สภาวะแห่งนิพพานอันเป็นบรมสุขได้อย่างน่าอัศจรรย์ค่ะ เพื่อให้ทุกท่านเห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้น และเข้าใจถึงพลังของบุญเดียวนี้ เราจะขอยกเรื่องราวที่น่าทึ่งเรื่องหนึ่งจากพระไตรปิฎกมาเล่าให้ฟังค่ะ เป็นเรื่องราวที่แสดงให้เห็นว่า พลังแห่งการปล่อยวางในวาระสุดท้ายนั้น ยิ่งใหญ่เพียงใด เรื่องมีอยู่ว่าในสมัยพุทธกาลมีพระภิกษุรูปหนึ่ง นามว่าพระติสสะ ท่านบวชเมื่อแก่ชราแล้ว แต่ก็มีความเพียรในปฏิบัติธรรมอย่างสม่ำเสมอ ตลอดชีวิตในร่มกาสาวพัสของท่าน ท่านไม่เคยมีลาภยศสรรเสริญอะไรมากมาย มีเพียงจีวรเก่าๆที่ใช้สอยอยู่เท่านั้น
จนกระทั่งวันหนึ่ง มีญาติโยมผู้มีศรัทธานำผ้าเนื้อดีอย่างยิ่งมาถวายท่าน ท่านดีใจมากค่ะ และตั้งใจว่าจะนำผ้าผืนใหม่นี้มาตัดเย็บเป็นจีวรเพื่อใช้ในวันรุ่งขึ้น ความรู้สึกยินดีและผูกพันในผ้าผืนใหม่นั้น เกิดขึ้นในใจของท่านอย่างเงียบๆ โดยที่ท่านเองก็อาจจะไม่ทันได้สังเกตอย่างชัดเจนแต่ในคืนนั้นเอง ขณะที่ท่านกำลังหลับอยู่ ท่านก็ได้เกิดอาพาธหนักขึ้นมาอย่างกระทันหัน เป็นอาการป่วยที่นำท่านไปสู่ความตายในที่สุด
ในขณะที่ลมหายใจของท่านกำลังจะหมดลง จิตสุดท้ายของท่านไม่ได้ระลึกถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ หรือการปฏิบัติที่ท่านทำมาทั้งชีวิต แต่จิตของท่านกลับไปผูกพันอยู่กับผ้าเนื้อดีผืนนั้น จิตของท่านห่วงหาอาลัยในจีวรผืนใหม่ที่ยังไม่ทันได้ใช้ ด้วยอำนาจของจิตสุดท้ายที่ผูกพันอยู่กับทรัพย์สมบัตินั่นเอง หลังจากที่ท่านมรณภาพไป ท่านก็ได้ไปเกิดเป็นเลนตัวเล็กๆ เกาะอยู่ที่จีวรผืนนั้นทันทีค่ะ เห็นไหมคะว่าน่ากลัวขนาดไหน การปฏิบัติมาทั้งชีวิตเกือบจะสูญเปล่าไป เพียงเพราะจิตสุดท้ายที่ไปยึดติดกับสิ่งของเพียงชิ้นเดียวเท่านั้น เรื่องราวยังไม่จบแค่นั้นค่ะ เมื่อพระพุทธเจ้าทรงทราบด้วยพระญาณ พระองค์จึงรับสั่งให้พระภิกษุรูปอื่นๆ เก็บจีวรผืนนั้นไว้ก่อน อย่าเพิ่งนำไปทำอะไรเป็นเวลาเจ็ดวัน เมื่อเลนตัวนั้นมีอายุขัยครบเจ็ดวันและตายลง ด้วยผลบุญที่เคยเป็นพระภิกษุมาก่อน จึงได้ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดุสิต จากนั้นพระพุทธองค์จึงอนุญาตให้พระภิกษุนำจีวรนั้นไปแบ่งกันได้ เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์ที่ชัดเจนอย่างยิ่งในฝั่งของความยึดติดนะคะ ทีนี้เรามาดูอีกตัวอย่างหนึ่ง ซึ่งเป็นจุดหักมุมที่แสดงให้เห็นถึงพลังของการปล่อยวางค่ะ มีเรื่องราวของพระอรหันต์หลายองค์ที่บรรลุธรรมในวาระสุดท้ายของชีวิตในลมหายใจสุดท้ายก่อนจะปรินิพพาน ยกตัวอย่างเช่น พระภิกษุบางรูปที่ปฏิบัติมาตลอดชีวิต แต่ยังไม่บรรลุธรรมโดยสมบูรณ์ เมื่อท่านล้มป่วยลงและรู้ตัวว่ากำลังจะตาย ในขณะที่ความเจ็บปวดทางกายกำลังบีบคั้นอย่างรุนแรง แทนที่ท่านคร่ำครวญหรือทุรนทุราย ท่านกลับใช้สติและปัญญาที่ฝึกฝนมาทั้งชีวิต พิจารณาลงไปที่ความเจ็บปวดนั้นตรงๆ ท่านเห็นว่าเวทนาหรือความรู้สึกเจ็บปวดนี้ ก็เป็นเพียงสภาวธรรมอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป มันไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา มันเป็นของไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตา ร่างกายที่กำลังจะแตกสลายนี้ ก็ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา ความคิดที่ผุดขึ้นมาในใจ ก็ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา ในขณะที่ท่านปล่อยความยึดมั่นในทุกสิ่งทุกอย่างลงได้อย่างสิ้นเชิง ทั้งร่างกาย เวทนา และความคิด ในชั่วขณะจิตนั้นเอง จิตของท่านก็หลุดพ้นจากอาสวะกิเลสทั้งปวงโดยสิ้นเชิง บรรลุเป็นพระอรหันต์และปรินิพพานไปในวินาทีสุดท้ายนั่นเอง เห็นความแตกต่างที่น่าทึ่งไหมคะ บุญที่ส่งท่านเหล่านั้นไปสู่นิพพาน ไม่ใช่การกระทำภายนอกที่สั่งสมมา แต่คือสภาวะจิตที่ปล่อยวางได้อย่างสิ้นเชิงในลมหายใจสุดท้าย
นั่นแหละค่ะ คือบุญอันสูงสุด คือเป็นบุญที่ไม่ได้เกิดจากการสร้าง แต่เกิดจากการทำลาย ทำลายความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนลงได้อย่างสมบูรณ์ นี่คือจุดหักมุมที่สำคัญที่สุดค่ะ ที่แสดงให้เห็นว่า บุญในระดับปรมัตถ์หรือระดับสูงสุดนั้น ไม่ใช่การกระทำ แต่คือสภาวะแห่งจิตที่เป็นอิสระอย่างแท้จริง มาถึงตรงนี้หลายท่านคงจะเห็นภาพชัดเจนขึ้นแล้วนะคะว่า บุญเดียวที่ต้องทำก่อนตายนั้น แท้จริงแล้วมันคืออะไร ขอสรุปแก่นแท้ของเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้อีกครั้งนะคะ บุญที่สำคัญที่สุดในชีวิต ที่เราต้องฝึกฝนและเตรียมพร้อมเอาไว้ก่อนวันสุดท้ายจะมาถึง ไม่ใช่พิธีกรรม ไม่ใช่การบริจาคด้วยเงินทอง หรือการสะสมบุญแบบภายนอกเพียงอย่างเดียว แต่คือบุญภายในที่เกิดจากการฝึกฝนจิตของเราให้รู้แจ้งและปล่อยวางในทุกขณะของชีวิต มันคือการฝึกมองทุกอย่างตามความเป็นจริง ฝึกที่จะไม่ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดๆ ทั้งร่างกาย ความคิด อารมณ์ ทรัพย์สิน ชื่อเสียง หรือแม้กระทั่งความดีที่เราเคยทำมา เพราะทุกสิ่งล้วนเป็นของชั่วคราว เป็นภาระที่จะถ่วงรั้งเราไว้ในสังสารวัฏ การเตรียมตัวตายที่ดีที่สุดก็คือการมีชีวิตอยู่ในปัจจุบันขณะอย่างดีที่สุดนั่นเองค่ะ คือการใช้ทุกๆวัน ทุกๆลมหายใจ เป็นโอกาสในการฝึกฝนสติ ฝึกฝนปัญญา เพื่อขัดเกลาจิตใจของเราให้เบา ให้สะอาด ให้เป็นอิสระมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเราฝึกฝนจนชำนาญแล้ว ไม่ว่าความตายจะมาเยือนเราในรูปแบบใด หรือเมื่อไหร่ก็ตาม เราก็จะสามารถเผชิญหน้ากับมันได้อย่างสงบ ด้วยจิตใจที่พร้อมจะสละคืนทุกสิ่งทุกอย่างให้กับโลกใบนี้ และก้าวไปสู่ความอิสระอันสูงสุดได้อย่างแท้จริง นั่นคือเป้าหมายที่พระพุทธองค์ทรงชี้ทางไว้ให้กับพวกเราทุกคนค่ะ หวังว่าเนื้อหาในวันนี้จะเป็นประโยชน์และช่วยเปิดมุมมองใหม่ๆ ให้กับทุกท่านได้ไม่มากก็น้อยนะคะ ลองนำไปขบคิดและทบทวนดูว่าทุกวันนี้เรากำลังใช้ชีวิตเพื่อสะสมหรือเพื่อสละกันแน่ คำตอบนั้นอยู่ในใจของทุกท่านแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องธรรมะปัญญาคลังความรู้พุทธของเราเอาไว้ด้วย เพื่อไม่พลาดเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ